สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไก่ก็อายุสามวันแล้วเนาะ นี่นะครับ วิธีดูไก่นะครับ วิธีสังเกตไก่วิธีนึงก็คือนะครับ สังเกตที่ก้นนะ นะครับ ก้นเขาจะ เอ่อเวลาไก่ถ้า เวลาไก่ตัวไหนนะครับ จะโตหรือว่าจะมี เปอร์เซ็นต์ที่จะอ้วนก็คือดูตูดเขาครับ ก้นเขาจะ กลมๆมนๆเนาะแสดงว่าเขากินเก่ง นะครับ ถ้าตัวไหนก้นเรียวๆอ่ะ จะไม่ค่อยน้ำหนักจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ กินจะไม่เก่ง นะครับเขาจะกินไม่เก่ง เนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ไม่ไม่มนเท่าไหร่นะ ไม่ไม่กลมเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วเนาะก็ดู เด็กๆก็พักผ่อนแล้ว นะครับ ตัวที่กินก็ยังกินอยู่นะ นะครับ ส่วน แผงน้ำนะครับก็อยู่ที่ หัวนิปเปิลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณตาของไก่นะครับ ก็จะจิกได้พอดี นะครับ เพราะว่าไก่ยังเล็กอยู่จะเอาขึ้นสูงไม่ได้นะครับ ก็เผื่อไก่ตัวเล็กด้วย นะครับ ถ้าขึ้นสูง ให้พอดีกับไก่โต ไก่ตัวที่ยังเล็กอยู่ก็จะกินไม่ถึงนะครับ ส่วนอาหารที่อยู่ในถาดแบนๆนี่นะครับ ประมาณห้าวันนะครับ ประมาณห้าวันอายุไก่ได้ห้าวันก็จะ เอาออกแล้วนะครับ เพราะว่าจะให้ เขากินในแพลน นะครับ หกหรือเจ็ดวันประมาณนี้นะครับ จะให้เขากินในแพลน ส่วนในถาด ที่เอามาเสริมนะครับ ก็จะทยอยเอาออกแล้วนะครับ ให้เขากิน ให้เขากินอีกสัก สองวันนะครับ สองวันก็จะเอาออกแล้วนะครับ นี่อ๋ออีกวิธีหนึ่งนะ ไม่ใช่อีกวิธีหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่ ดูไก่นะครับเนาะ เนี่ยดูที่ปลายปีกเขาตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้อ่าปลายปีกเขางอกออกมาแล้ว นะครับ ตัวที่จะโตเร็วนะนะครับเขาจะงอกออกมาแล้วนะ ส่วนตัวที่น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ จะไม่ค่อยงอกนะครับ จะงอกช้า นี่ตัวนึงที่จะงอกช้า นะครับ วิธีดูไก่ที่จะโตเร็วก็คือตัวที่ก้นกลมๆนะครับ ก็คือเขากินเก่งมากนะ ตัวไหนก้นกลมก็คือกินเก่ง ตัวไหนก้นแหลมๆเรียวๆกินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่จะ ตัวโตได้น้ำหนักก็จะน้อยกว่าตัวที่ก้นกลมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ